Copy that. Package is away. Direct hit. Bogey, 6 o'clock. He's got a lock on. Got a lock. Missile away.
สวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่เกม LOCK-on ซึ่งเป็นเกมแนวเครื่องบิน Simulator อีกหนึ่งเกม ที่อยากจะแนะนำ ซึ่งผมเล่นมานานพอสมควรใช้เวลาศึกษามาพอสมควร แต่ก็ยังจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ โอเค เราไปกันเลยดีกว่า อันนี้เครื่องที่ใช้คือ F15 อันนี้ตัวอันนี้ คือเครื่อง F15 เกียร์อัพ เรามาแนะนำระบบเบื้องต้น ปุ่มเลข2ก็จะเป็น อาวุธ ที่โจมตีในระยะไกล กดตัว D เพื่อเปลี่ยนโหมด ครับ สำหรับนี่ก็คือหน้าจอที่อาวุธที่เรากำลังใช้อยู่ คืออาวุธที่เราใช้ตอนนี้ก็ M9M นะครับ ก็เปลี่ยนไปตามตัวเลข โอเค สำหรับเวลาอันนี้ก็จะเป็น
Colt 11,
เวลาจริง
Olympus, Bandits bearing
เกมแนวนี้ต้องใช้เวลาในการเล่นพอสมควร
147 4051, Angels medium, hot.
เพื่อให้ผู้เล่นเข้าใจ นะครับ ก็จะมีคำสั่งของนักบินอะไรก็ เล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวประมวลผลว่าเครื่องเราเอียงกี่องศา ส่วนไอ้ข้างล่างนี่ก็ เป็นตัว คล้ายๆ Navigator ให้เรากลับสนามบินถูก ส่วนพวกนี้ก็เป็นพวก บอกความเร็ว น้ำมัน อันนี้ก็คล้ายๆ RAW นะครับซึ่งทำงานในการบอกเป้าหมายคร่าวๆ แต่ที่สำคัญก็คือ2ตัวนี้ ตัวล่าง ที่เห็นรูปเครื่องบินและมีเส้นก็คือเส้นทางการบินของเรา จะดีมากเลยทีเดียว เวลาระบบอุปกรณ์ไฟฟ้าในเครื่องดับ ส่วนตัวบนก็จะ ทำงานได้ดีเลยทีเดียวสำหรับเมื่ออุปกรณ์ไฟฟ้าในเครื่องดับ เพราะเราจะไม่รู้องศาที่แน่นอน อาจทำให้เราหลงทิศในการบินได้ ส่วนนี้ก็ เป็นตัวเพิ่มความเร็ว และที่สีแดงๆตรงนี้ก็คือ สีแดงๆหน้าจอที่ยื่นออกมาก็ เกียร์ landing เกียร์ up เกียร์ down นั่นเอง นี่คือที่ บังคับ ควบคุม โอเคตอนนี้ผมเปิดโหมดบิน auto ซึ่งเกมนี้จะเล่นง่ายกว่า LOCK-on ในระดับหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องเซตอะไรมาก เผื่อไม่เซตให้มาอยู่แล้ว ตอนนี้พกมิก23ที่24ไมล์ โอเค เตรียม ปิดโหมด auto ละ
2 engaging bandit. 2 copy.
ล็อกเป้า ชุด ตอนนี้เราโดนล็อกอยู่นะครับ ก็วิธีการหลบ missile ก็ basic กด Q เพื่อปล่อย flare หรือพลุร้อน พยายามดิ่งหัวเครื่องเพื่อเพิ่มความเร็ว
Colt 11, Olympus, merged.
2 Fox 1, 2 engaging bandit.
ล็อกฟึบ Fox 2
Colt 11, Olympus, pop-up group bearing
ดุ้ง ตึ้งทีครับ โอเค
065 4058.
โดยเกมนี้จะมีแตกต่างจากเกมแนวเครื่องบินทั่วไปคือ
Lead, check your six. Lead, check your six.
ใน simulator ก็จะมีพวกแรง G แรงต้านเข้ามาเกี่ยวข้อง โอเค กับเส้นทางการบินของเราต่อ ก็ forward
Two copy.
ก็ถือว่าไม่ยากและก็ไม่ง่ายเป็นเกม แนว simulator แบบ basic เลยทีเดียว เพราะว่ามันจะเล่นง่ายกว่า Falcon เพราะ Falcon ส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบ คล้ายๆนักเรียนศึกษาวิชาอากาศอะไรประมาณนั้น ส่วนนี้เขาจะมีแบบสำหรับคนธรรมดาชนชั้นกลางเล่น
Hold
ก็จะม
11
ี
Olympus.
อะไรขึ้น มาว่า
Pop-up group bearing 0 5 9
มีอาวุธประเภทไหนกำลังมาที่เราหรือมีเครื่องบินอะไร
4 0 6 1.
มีแบ่งสีแต่ถ้าเป็นของ Falcon ก็จะให้เราหาเป้าหมาย ติดต่อคุยกันเอง นะครับ โอเค ลำที่สองคือพวกเรา แล้ว missile เกมนี้ไม่ใช่จะมีเยอะๆไปร้อยๆลูกนะครับ ตามหลักความเป็นจริง เครื่องบินจะขนอย่างมากก็ missile ต่อต้านอากาศยานก็ประมาณสัก6ลูก หรือถ้าบางทีก็4ลูกอย่างต่ำไม่มีใครเขาเอา missile 100ลูกมาลองใส่ปีกเครื่องบิน นี่คือหลักความเป็นจริง
Hold 1 1
เวลาเรายิงก็ต้องคำนึงด้วยนะครับ
Olympus.
เพราะเครื่องบิน
Bandits bearing
ของจริงนี่ missile ไปแค่
0 4 6
1ลูกก็
4 0 5 1.
มันก็อยู่ไม่ได้แล้วครับ
Angels low, hot.
ถึงแม้จะหลบได้ระบบก็อาจขัดข้อง ทำให้ต้องรีบกลับฐานเพื่อซ่อมบำรุงเครื่องบิน
Hold 1 1 Olympus. Bandits bearing 0 4 7 4.
ก็สำหรับเกมนี้จะมีเครื่องบินให้เลือกอยู่2สายด้วยกัน แบบทิ้งระเบิดกับแบบ ต่อต้านอากาศยาน ถ้าใครเลือก F15 จะเป็นเครื่องบินแบบ ต่อต้านอากาศยานนะครับ ส่วน DCS-A10 จะเป็นแบบทิ้งระเบิด หรือต่อต้านภาคพื้นดิน นั่นเอง โอเคแล้วฝั่งจะมีให้เลือก2ฝ่ายระหว่าง ฝ่ายรัสเซีย กับอเมริกา หรือเปล่า น่าจะอเมริกาแหละ โอเค ล็อกเป้าได้ละ นะครับ
Over G, over G, over G, over G.
โดนไหมนั่น
Colt 11, Olympus, merged.
2 engaging bandit.
อ้าวเมื่อกี้ก็โดนแล้วนี่ โอ้โห เสียดาย ดาวมาแล้ว
2 copy.
ก็จะเป็นเกมที่ต้องรอบคอบนิดนึง พยายามมองซ้ายมองขวา ดูเรดาร์ ประมาณนั้นแหละครับ อันนี้สนามบินศัตรูเราก็อย่าไปสนใจมัน ให้เป็นหน้าที่ของ DCS-A10 เครื่องบินต่อต้านศัตรูตัวจริงดีกว่า โอเคสำหรับวิดีโอนี้ต้อง นั่นคืออะไรครับ แซมครับ พบแซมกับมิกครับ สั่งแปรขบวน โอเคระเบิดไปแล้วแซม เราต้องไปต่อต้านมิกนะ เกมนี้ก็สามารถ call off กับเพื่อนๆได้ ก็สำหรับใครที่ชอบเกมแนวเครื่องบินก็อยากจะแนะนำให้มาเล่นเกมนี้ดู
Negative.
ออกจากฐานแซมต้องฝ่ เข้าไปดีกว่า มันไม่ง่ายเลย ที่จะไม่ถูกแซมยิง ไปก่อน ยังไม่มี missile ไหนล็อกเป้าได้ อ้าวมิกเขาลงจอดเหรอ อย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่า มันไม่คุ้มเลยที่เราจะไปยิงเครื่องบินลงจอด แล้วนี่ ก็คือจุดได้ของเกมนี้คือเมื่อเราปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้ว เราก็ต้องมาลงจอด ถ้าลงจอดไม่ได้ก็จบ อะไรที่เราทำมาก็ถือว่าโมฆะไปนะครับ เรามาดูที่ว่าจะลงจอดได้ ตอนนี้ก็กางล้อกางแฟลปกางเบรก หมดละ ไอตัวที่กระพริบอยู่ข้างล่างสุดก็คือตัวทำนายพยากรณ์ เครื่องบินของเราว่า ในอนาคตข้างหน้าเครื่องบินเราจะไปอยู่ไหน เราต้องพยายามให้มันสมดุลกับหน้ารันเวย์นะครับ
Gear up. Gear up. Gear up. Gear up.
เมื่อกี้ความเร็วมันเร็วเกิน มันจะบอกว่าให้ เอาเกียร์ขึ้น gear up นั่นเอง ผมจะพยายามลงให้นิ่งสุดความสามารถ
Gear up.
ลงได้แล้ว yeah โอเค ทำกด W เพื่อทำการเบรก นะครับ ก็รอเครื่องบินหยุดนิ่งสนิทรันเวย์ ยังไง จากนั้นทำการเปิดระบบ New
Enfield 11, Tower, taxi to parking area.
Tower ก็จะแนะนำให้เรา
Enfield 11, Tower, taxi to parking area.
เอาเครื่องบินไปเก็บ นะครับ โอเค แต่ระบบอยู่ แล้วก็หาเชิญเพื่อเอา เก็บ ก็ นี้เวลาของเรา ก็หมดลงแล้ว ถ้าประการใดก็ขออภัยณที่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ เราขอลาไปก่อน ในครั้งหน้าสวัสดีครับ